คุยหัวข้อนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นเยอะแล้วนะครับ เกี่ยวกับการทำค้ำยันนะครับ ต้นไม้นะครับเดี๋ยวนี้ครับ เนื่องจากว่าอาจจะเกี่ยวกับการปลูกไม้ล้อมเดี๋ยวนี้มีการนำต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับเนาะไม้ไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่มาปลูกประกอบกับไม้ล้อมบางครั้งนะครับ ถึงแม้เขาจะแตกใบออกมาเยอะแล้วนะครับ แต่บางต้นอ่ะรากเขายังเดินเดินไปไม่ไกล พูดง่ายๆก็คือรากยังไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าไม้ล้อมนะครับ ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญมากนะ แต่ก็พูดถึงเบื้องต้นที่เรามีความรู้นะครับ ว่าไม้ล้อมอ่ะส่วนใหญ่เป็นไม้ขนาดใหญ่ถูกตัดรากนะครับเนาะถูกตัดรากแต่งรากมาซึ่งรากเขามันมีขนาดใหญ่พอมันถูกตัด รากอะไรพวกเนี้ยกว่าที่เขาจะสร้างเซลล์เพื่อจะแตกรากใหม่ออกมานะครับ จากรากเดิมที่ถูกตัดมันก็จะใช้เวลานะครับ ยิ่งเป็นไม้ที่มีอายุมากบางทีเซลล์เนื้อเยื่อเขานะครับ มันแก่แล้วนะครับ บางทีมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการแตกนะครับ ดังนั้นพอเวลานำไปปลูกที่บ้านหรือเวลาเราไปซื้อไม้ล้อม หรือเราจัดสวนที่บ้านเราเนี่ยเรามาปลูกนะครับ บางครั้งนะครับ บางทีเนี่ย ค้ำยันเนี่ยสำคัญมากค้ำยันบางทีถ้าใช้ไม้เนาะถ้าเกิดไม้ไม้เรายังรากยังไม่เดินดีนะครับปรากฏว่าไม้ที่เราค้ำยันมันผุนะครับพอมันผุแล้วเวลาเนี่ยครับช่วงฝนตกฤดูฝนลมแรงพายุเข้าเนี่ยลมแรงๆนะครับแล้วมันพัดแรงๆเนี่ยจะทำให้ต้นโยกนะครับแล้วเกิดค้ำยันไม่ดีรากนะครับของต้นไม้อะที่กำลังลงดินกำลังแทงลงดินนะครับมีโอกาสที่จะขาดนะครับ พอรากขาดเนี่ย การเจริญเติบโตจะชะงักนะครับ และการฟื้นตัวของต้นไม้ก็จะชะงักด้วย หลายๆคนที่เคยถามผมนะผมว่ามันมีส่วนทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำไมต้นไม้มันฟื้นตัวช้าทำไมไม่ค่อยแตกใบทำไมต้นไม้มันดูโทรมๆมันไม่ค่อยสวยนะครับมันสืบเนื่องมาจากก็คือรากเนี่ยสำคัญปัญหากับต้นไม้ใหญ่นะครับรากนะครับ ปัญหาบางทีน้ำท่วมขังระบายไม่ดีรากเน่าก็มีนะครับอ่ารากนะครับมีปัญหาเยอะแล้วก็เนี่ยเจอลมแรงๆนะครับรากขาดอีกนะครับลมแรงๆตีต้นไม้อะต้นมันโยกใช่ไหมครับอย่างพายุมาแรงๆอ่ะสังเกตลมแรงๆเนี่ยครับแล้วเกิดการค้ำยันของเราอ่ะมันไม่ดีแล้วต้นไม้ของเรามันสูงใช่ไหมครับต้นไม้สูงไม้ล้อมอ่ะต้นใหญ่นะครับและต้นไม้บางชนิดอ่ะ บางชนิดแตกใบเร็วนะใบออกเยอะก็จริงแต่รากข้างล่างอ่ะยังไม่เยอะแต่พอทรงพุ่มด้านบนมันใหญ่ใช่ไหมครับมันก็ต้านลมพอมันต้านลมลมพัดแรงๆโอกาสมันก็จะโยกพอโยกรากก็จะขาดบ้างก็ทำให้การเจริญเติบโตชะงักนะครับพอการเจริญเติบโตชะงักการแตกใบแตกยอดช้าลงชะลอลงนะครับก็จะทำให้มีปัญหานะครับดังนั้นเดี๋ยวนี้นะปัจจุบันนะ หลายคนนะครับเขาก็หันมานะครับใช้ค้ำยันแบบใช้เหล็กแป๊บท่อแป๊บเลยนะครับเชื่อมเลยนะครับฝังท่อแป๊บเชื่อมเลยให้ถาวรเลยก็คือล็อกไว้เลยตายตัวคือเพื่อไม่ให้หลายอย่างเนาะมันการป้องกันแบบการทำค้ำยันที่ดีอ่ะอย่างในรูปเนี่ยที่ผมให้ดูการค้ำยันที่ดีเนี่ย มันก็จะช่วยหลายอย่างหนึ่งทำให้ต้นไม้ทรงตัวได้ดีนะครับไม่ขยับมากนะครับรากของเขาก็จะไม่มีปัญหานะครับเวลาเราปลูกเนี่ยลมแรงๆเนี่ยรากเขาก็จะไม่ขยับมากแล้วสองนะครับก็คือโอกาสสังเกตนะครับบางครั้งลมแรงๆการค้ำยันไม่ดีต้นไม้มีล้มนะครับต้นไม้ล้มปัญหาตามมาเยอะนะครับหนึ่งถ้าเกิดล้มไปโดนหลังคาบ้านเรานะครับหรือโดนหลังคาร้านอาหารเรานะครับหลังคาแตกร้าวพังนะครับเสียหายต้องได้ซ่อมแซมอาคารนะครับแล้วก็อย่างที่สองต่อมาก็คือต้นไม้นะครับเวลามันล้มมันโค่นไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องได้นะครับตัดแต่งกิ่งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ดันขึ้นมาให้มันอยู่ในเขาเรียกว่ารูปทรงเดิมนะครับสำหรับต้นไม้ที่เราปลูกเวลามันล้มไปแล้วนะครับแต่ถ้าเราค้ำยันดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับการค้ำยันวันนี้จะให้ดูนะครับอ่าอันนี้ก็คือค้ำยันด้วยเหล็กแป๊บนะครับอ่าค้ำยันตามแบบว่าสี่มุมดันไว้นะครับแล้วนะครับมันจะมีนะครับ อ่านี่เราดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะค้ำยันเหมือนเราใช้ไม้เนี่ยครับตีค้ำยันนะแต่ว่าอ่าอันนี้คือเขาเชื่อมเป็นเหล็กเป็นเหล็กนะครับใช้เหล็กมาเชื่อมเอานะครับ แน่แต่ผมไปเห็นนี่ครับนี่ไอเดียมานะครับยัง บางที่นะครับ นะอาคารเขาสองชั้นนะครับอาคารสองชั้นแล้วเขาค้ำค้ำยันวิธีโดยผมเห็นเห็นไหมครับ เขาใช้ไอ้เหล็กเนี่ยมันมาพยุงพยุงต้นไม้คือไม่ให้ล้มคือค้ำยันแบบมาค้ำด้านบนอ่ะพยุงด้านบนอ่ะแต่ด้านล่างก็ปลูกลงไปแล้วนะครับอ่าปลูกต้นไม้ลงไปแล้วอ่าในรูปเนี่ยมันจะเป็นต้นอ่าหางนกยุงนะที่ผมดูไม่ผิดนะตอนนั้นผมดูหางนกยุง อ่าต้นไม้หลายคนนะครับที่ถามผมว่าเออเราไม่อยากให้พุ่มมันเตี้ยเราอยากจะให้พุ่มมันอยู่ด้านบนคืออยากให้พุ่มของต้นไม้ไปอยู่ด้านบนจะทำยังไง ก็วิธีอย่างในรูปเนี่ยครับผมให้ดูตัวอย่างเลยนะหลายคนนะครับอ่าถ้าเราอยากให้ทรงพุ่มของต้นไม้ที่บ้านเราอ่ะเราไม่อยากเห็นไหมครับเวลาเขาเปิดหน้าต่างห้องออกมามันจะไม่มีกิ่งต้นไม้มาขวางมาบังหน้าต่างเขาเลยไอ้ตรงหน้าต่างห้องนอนเขาเห็นไหมครับ อ่าอันนี้เป็นโรงแรมนะคือเปิดหน้าต่างออกมาไม่มีใบไม้อะไรมาบังวิวเลยครับเป็นลำต้นขึ้นไปเลยเพราะว่าเขาใช้วิธีลิดกิ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้ทรงพุ่มของต้นไม้เราอ่ะลอยขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับเราก็ใช้วิธีลิดกิ่งนะครับลิดกิ่งแต่งกิ่งนะครับลิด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 กิ่งนะครับเพื่อให้อ่าการแตกใบนะครับเพื่อให้อาหารของต้นไม้ขึ้นมันจะสูงขึ้นไปแล้วมันก็จะไปเลี้ยงยอดอยู่ด้านบนนะครับก็จะทำให้ทรงพุ่มของต้นไม้ชิ้นนั้นลอยอยู่ด้านบนและ กับการที่หลายคนนะครับกลัวเรื่องนะครับรากของต้นไม้นะครับหรือหลายคนที่ถามผมมาว่า ต้นไม้เคยมีคราวก่อนรู้สึกจะเป็นหอพักใช่ไหมครับถามผมมาแบบ มีเจ้าของหอมาปลูกอ่าต้นแคนาชิดเลยนะครับเนี่ยคือผมจะบอกให้ต้นไม้น่ะคือเราสามารถบังคับเขาได้นะครับคือบางทีเราอาจจะซื้อต้นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่มาเอ๊ะเรากลัวมันจะดันบ้านเราเพื่อเราใช้วิธีในการตัดแต่งเข้าช่วยนะครับอย่างในรูปเห็นไหมครับคือเขาใช้วิธีตัดแต่งการตัดแต่งกิ่งของต้นไม้จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยครับจากที่อาหารเขาจะไปเลี้ยงรากให้รากเขาใหญ่ใหญ่ใหญ่คือเคยได้ยินไหมครับที่ว่าทรงพุ่มไปถึงไหนรากก็จะไปถึงนั่นใช่ไหมครับเคยมีคนเล่าให้ฟังใช่ไหมครับก็เหมือนเวลาเขาปลูกลำยงลำไยเวลาเขาใส่ปุ๋ยเขาจะใส่ตามแนวทรงพุ่มของต้นต้นไม้ใช่ไหมครับอ่าก็เหมือนกันต้นเนี้ย ถ้าการที่เราไม่อยากให้รากเข้าไปเยอะนะครับเราก็หมั่นตัดแต่งกิ่งเขานะครับเราจะเห็นในรูปเห็นไหมครับหมั่นตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ทรงพุ่มเขาอยู่ด้านบนนะครับไม่ใหญ่มากนะครับคือณปัจจุบันนะเขาก็จะใช้วิธีเนี่ยเข้ามาช่วยกันคือการตัดแต่งกิ่งเนี่ยมาช่วยนะครับก็จะทำให้เราได้ต้นไม้ที่สูงชะลูดขึ้นไปนะครับและนะครับ อ่าคอนเซปต์น่ะถ้าถ้าเราดูในรูปเราจะเห็นนะครับว่าอ่าคอนเซปต์ของเขาเขาทำอุโมงค์ต้นไม้เห็นไหมครับคือเขาปลูกสองฝั่งเลยนะครับแต่พอดีช่วงนี้ต้นไม้มันยังอ่าผลัดใบใบมันกำลังเพิ่งแตกนะครับแต่ถ้า ฤดูฝนเนี่ยสักพักเนี่ยถ้าเขาแตกใบแน่นผมคิดว่านะถ้ากลับไปถ่ายรูปอีกรอบอ่ะมุมเนี้ยน่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยครึ้มเลยคือไม้สองฝั่งอ่ะกิ่งมันขึ้นมาประสานด้านบนนะครับกิ่งเขาจะขึ้นมาประสานด้านบนทรงพุ่มเขาก็จะประสานด้านบนแล้วเราลองจินตนาการก็คือคนเขาก็ออกแบบไอเดียดีนะตรงเนี้ยถ้าใครจะนำไปใช้นะครับก็คือเราเราจินตนาการว่าหางนกยุงออกดอกอ่ะ มันจะเป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับ อ่าหางนกยุงอ่ะดอกเขาออกสีแดงๆนะหางยุงฝรั่งอ่ะ มันก็จะเป็นอุโมงค์ดอกไม้ครับสีแดงสวย แล้วคิดดูเราไปถ่ายรูปอยู่ข้างใต้ครับสวยงามมากเลยนะครับคือสำหรับบางคนอ่ะ ที่ ที่ไม่กว้างมากที่แคบนะครับแต่ เรายังมีพื้นที่แนวตั้งก็คือด้านบนนะครับที่เราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเราก็สามารถนำไอเดียนี้ไปใช้ได้นะครับคือหมั่นใช้วิธีตัดแต่งและค้ำยันนะครับจะค้ำยัน ถ้าเห็นไหมครับวิธีนี้อย่างในรูปอะวิธีเนี้ยถ้าใช้เหล็กแป๊บนะครับค้ำยันอยู่ด้านล่างอะมันจะกินพื้นที่เข้ามาในถนนเห็นไหมครับเนี่ยมันจะกินพื้นที่เข้ามาถนนถ้าเขาย้ำมาเนี่ยเห็นไหมครับแล้วที่เขาก็ใช้ไอเดียในการเขาเชื่อมเหล็กนะครับเจาะพลุกฝังผนังเหล็กแล้วก็เชื่อมเหล็กออกมานะครับเชื่อมเหล็กออกมาแล้วก็มา ค้ำมาล็อกตรงโคนต้นไม้ไว้อะคือพอมาประคองตรงกลางของต้นไม้ไว้แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงของต้นไม้ก็คือตุ้มของต้นไม้มันก็ฝังอยู่ในดินอยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยมันก็ช่วยพยุงประคองต้นไม้ได้นะครับเนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมเอามาฝากให้นะพอผมไปเที่ยวผมก็มาฝากให้ว่าเออเนี่ยใครจะนำไอเดียนี้ไปใช้ก็ดีนะครับการค้ำยันมันไม่จำเป็นว่าเออเราจะต้องไปค้ำอยู่ด้านล่างอ่ะเราอาจจะแก้ปัญหาใช้วิธีค้ำแบบด้านบนนี้ก็ได้นะครับคือไม่ไม่กินพื้นที่ ของตัวถนนหรือตัวพื้นที่บ้านเราเยอะนะครับนะก็ก็ได้ผลอีกแบบนะครับเห็นไหมครับอ่าเขาจะเจาะพุกตรงฝาผนังเราจะเห็นนะครับผนังบ้านเขาเนี่ยครับผนังห้องนอนผนังโรงแรมเนี่ยเขาจะเจาะเห็นไหมครับแล้วเหล็กเนี่ยมันจะเป็นเหล็กเหล็กเหล็กแบนนะครับฮะเหล็กแบนเหล็กเหล็กแบนแล้วเขาจะเชื่อมมาน่าจะเป็นเหล็กฉากนะครับเนี่ยแต่ผมไม่เห็นมุมนั้นได้เป็นเหล็กฉากเขาเชื่อมมาปั๊บนะครับแล้วก็ฉากตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ล็อกนะครับยึดติดกับต้นไม้ไว้เห็นไหมครับอ่าผมว่าเป็นไอเดียดีเหมือนกันนะคือไม่เปลืองพื้นที่ดีอะครับผมว่ามันไม่ไม่กินพื้นที่แล้วประหยัดเหล็กด้วยนะเนี่ย ประหยัดเหล็กด้วยนะครับเนี่ยช่วยประคองไว้นะครับแต่คิดว่าคงจะต้อง ไอ้เหล็กตัวเนี้ยน่าจะยึดกับแนวของต้นเสาของตัวอาคารนะเลยทำให้แข็งแรงหน่อยเลยประคองได้ดีนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเป็นไอเดียนะครับเห็นไหมครับเป็นไอเดียในการทำค้ำยันต้นไม้แบบใหม่ไหมครับเนี่ยจากที่ว่าจะต้องทำค้ำยันด้านล่างนะฮะเดี๋ยวนี้เรามาทำค้ำยันด้านบนก็ได้ใช้แบบเนี้ยเหล็กยึดขึ้นมาประคองนะครับเพราะว่าบางทีลมมันมาแรงๆนะครับต้นไม้มันจะโยกแรงบางทีถ้าปลูกชิดอย่างเงี้ย ถ้าต้นถ้าเราปลูกต้นไม้ชิดบ้านถ้าลมแรงอ่ะโอกาสที่กิ่งไม้มันจะฟาดหลังคาบ้านเรามันก็มีปักปักปักใช่ไหมครับแต่ถ้าเราล็อกไว้นะครับล็อกกิ่งไว้นะก็ก็จะช่วยนะครับทำให้ต้นไม้มันไม่ดิ้นมากนะครับเนาะทำให้ต้นไม้มันล็อกอยู่กับที่นะครับแล้วถามว่าปลูกชิดไหมดูเลยครับในรูปเนี่ยเขาปลูกชิดมากเลยนะครับตัวบ้านเขาแต่นะครับไอตัวโรงแรมเขาแต่เขาใช้วิธีในการดูแลเอานะครับเหมือนเหมือนคนทำบอนไซต้นไม้ที่บ้านเนี่ยก็คือทำให้ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่เหลือเป็นต้นไม้ขนาดเล็กนะก็เหมือนกันนะครับเวลาเราปลูกต้นไม้ที่บ้านเราหากเราได้ปลูกไปแล้วไม้ยืนต้นเรากลัวเขาจะต้นใหญ่เกินไปแต่เราชอบเราอยากปลูกต้นเนี้ยก็คือพยายามนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับหมั่นตัดแต่งกิ่งเขาอย่าให้เขาโตมากนะครับต้นไม้นะครับ